สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pro Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและเจาะลึกถึงหนึ่งในรถยนต์ซีดานที่ครองใจผู้คนทั่วโลกมาอย่างยาวนาน และยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับตลาดไทยอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือ Honda Civic รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการปรับโฉมทั้งในด้านดีไซน์ภายนอก สมรรถนะการขับขี่รวมไปถึงภายในห้องโดยสารที่เน้นความสะดวกสบายและฟีเจอร์ที่ครบครัน Civic รุ่นใหม่นี้บอกได้เลยว่าเป็นการยกระดับความหรูหราและความสปอร์ตไปอีกขั้น และวันนี้เราจะมาดูกันอย่างละเอียดครับว่า Honda Civic ทำไมถึงยังคงเป็นรถที่หลายคนอยากครอบครอง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยนะครับ Civic รุ่นใหม่ล่าสุดมาในสไตล์ที่ทันสมัยและดูมีความพรีเมียมมากขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ดูแข็งแรง มาพร้อมกับไฟหน้าแบบเลดที่ดีไซน์เพรียวบางให้ความรู้สึกดุดันและเฉียบคม กระจังหน้าถูกปรับให้มีขนาดกว้างขึ้นพร้อมเส้นแนวนอนที่ทำให้ด้านหน้าดูมีมิติและกว้างขวางมากกว่าเดิม กันชนหน้ามีการออกแบบใหม่ที่เสริมความสปอร์ตและความมั่นใจบนท้องถนน ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัด Civic ก็ดูโดดเด่นและน่าใช้งาน ในด้านข้างของตัวรถ Honda Civic ยังคงความเป็นซีดานที่มีความยาวและความเพรียว แต่เส้นสายถูกปรับให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เส้นคมที่ลากยาวตั้งแต่ไฟหน้าไปจนถึงไฟท้ายทำให้รถดูมีความพุ่งไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง กระจกด้านข้างถูกออกแบบให้มีขอบสีดำพร้อมเส้นโครเมียมบางๆที่ช่วยเพิ่มความหรูหราล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วหรือ 18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยมีดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและดุดันเข้ากับตัวรถได้อย่างลงตัว เมื่อมองไปด้านท้าย Civic รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกที่กว้างและมั่นคง ไฟท้ายเลดทรงใหม่เป็นเอกลักษณ์ที่ทันสมัยและชัดเจน เส้นไฟถูกออกแบบให้เป็นเส้นแนวนอนโค้งเล็กน้อย ช่วยเพิ่มความรู้สึกเรียบหรูและโดดเด่นเมื่อมองจากด้านหลัง กันชนท้ายมีการเล่นระดับพร้อมดีไซน์สปอร์ตที่เพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับบนท้องถนน ท่อไอเสียคู่ทรงกลมที่ซ่อนอยู่ด้านล่างช่วยเสริมภาพลักษณ์สปอร์ตแต่ไม่ดูโอเวอร์จนเกินไป มาดูในเรื่องสมรรถนะกันบ้างนะครับ Civic รุ่นใหม่ในประเทศไทยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จ 1.5 ลิตร VTEC Turbo ที่ให้กำลังสูงสุด 178 แรงม้าแรงบิด 240 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ขับแล้วให้ความรู้สึกตอบสนองที่รวดเร็วและทันใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ถูกปรับจูนใหม่ให้มีความนุ่มนวลและต่อเนื่องมากขึ้น เมื่อต้องการเร่งแซงก็ทำได้อย่างมั่นใจ และยังคงให้ความประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมตามสไตล์ของ Honda ระบบการสะเทือนของ Civic ถูกปรับให้มีความสมดุลระหว่างความสบายและความมั่นคงในการขับขี่ ไม่ว่าจะวิ่งในถนนเรียบหรือถนนที่มีหลุมบ่อ รถยังคงให้ความรู้สึกที่มั่นคงและนุ่มนวลพอสมควร พวงมาลัยไฟฟ้า EPS ให้ความแม่นยำควบคุมง่ายและตอบสนองได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้ Civic เป็นรถที่ขับสนุกและมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง ในด้านความปลอดภัย Civic ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Honda Sensing ที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมไปถึงระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคัน สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับและผู้โดยสารอย่างมาก มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างถึงแม้เราจะพูดสั้นๆ แต่ต้องบอกว่าภายในของ Honda Civic รุ่นใหม่นี้มีการยกระดับอย่างแท้จริง การออกแบบมีความเรียบง่ายแต่ดูหรูหรามากขึ้น แผงคอนโซลหน้าใช้ดีไซน์แบบ Horizon Design ที่เน้นเส้นตรงและความกว้างทำให้ผู้ขับรู้สึกโปร่งและโล่งขึ้น วัสดุภายในเลือกใช้คุณภาพดีและประกอบอย่างประณีต หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงที่ดีและเหมาะกับทุกการเดินทาง เบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบรับสรีระนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหลัง พื้นที่ภายในกว้างขวางเพียงพอสำหรับการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือการออกทริปยาวๆ Civic ก็ยังให้ความสบายและยังมีช่องเก็บของใช้ที่ถูกจัดวางอย่างลงตัว ในด้านราคา Honda Civic รุ่นใหม่ในประเทศไทยมีให้เลือกหลายรุ่นย่อย เริ่มตั้งแต่รุ่น L ราคาประมาณ 900,000 กว่าบาทไปจนถึงรุ่น Top RS ที่ราคาเกือบ 1.3 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์ที่สวยงามเครื่องยนต์ที่ทรงพลังฟีเจอร์ ความปลอดภัย และความสะดวกสบายในห้องโดยสาร สรุปแล้ว Honda Civic รุ่นใหม่นี้ยังคงเป็นซีดานที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มองหารถที่ครบครันทั้งความสปอร์ต ความหรูหราความประหยัดและความปลอดภัยใครที่กำลังมองหารถที่ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในทุกด้าน Civic ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ และนี่ก็คือรีวิว Honda Civic จาก Pro Car Review หากใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลเด็ดๆเกี่ยวกับวงการยานยนต์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ